ดูในส่วนของสมาคมกุ้งตะวันออกไทยกันหน่อยนะครับก็ขอไปครับสมาคมกุ้งตะวันออกไทยนะฮะมีการผนึกกำลังกันกับจังหวัดจันทบุรีนะฮะก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วครับหลังจากที่ตอนนี้มีข่าวด้านลบเหลือเกินนะครับสำหรับการกินกุ้งแบบนี้กินอาหารทะเลแล้วจะติดโควิดซึ่งเราก็พยายามบอกกันอยู่เสมอนะฮะว่าคือมันกินได้แค่ปรุงให้สุกแต่ทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคนก็ยังไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยกินกันนะฮะสมาคมกุ้งตะวันออกไทยร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดนะครับสมาคมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยชมรมผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจันทบุรีแปลงใหญ่ปูทะเลเขาตาหน่วยนะฮะหนองซิมหนองชิมนะครับขออภัยฮะแล้วก็เอกชนเนี่ยร่วมกันนะฮะจัดจำหน่ายสินค้าจากเกษตรกรนะฮะในราคาถูกก็คือเป็นพวกกุ้งเป็นอาหารทะเลนี่แหละครับแล้วก็กินให้ดูด้วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำจันทบุรีจากสถานการณ์ของโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจแล้วก็มีการให้เลือกซื้ออาหารทะเลนะครับที่ออกมาออกมาออกร้านจำหน่ายกันนะครับที่ได้รับผลกระทบทางด้านคุณหมอนะฮะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีครับนายแพทย์อภิรักษ์ก็บอกว่ายืนยันนะฮะว่าอาหารทะเลนั้นไม่ใช่พาหะ พาในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าการจับอาหารทะเลสดก็ต้องสวมถุงมือหน่อยเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคอื่นๆด้วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า คือมันต้องสะอาดหน่อยแล้วก็ที่สำคัญต้องปรุงให้สุกนะฮะก่อนที่จะรับประทานเพื่อความปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกตอนนี้อาหารทะเลเองเนี่ยประชาชนก็ไม่ค่อยจะกล้าซื้อกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่ได้รับผลกระทบไปเต็มๆก็คือบรรดาชาวประมง แล้วก็
ครับ
ผู้ที่ขายอาหารทะเลบรรดาผู้ประกอบการต่างๆด้วย
อืมจริงๆมันทานได้นะครับยิ่งช่วงนี้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันถูกลงด้วยเนาะคือจาก
ค่ะ
ผมเคยเห็นเนี่ยตามตลาดเนี่ยกุ้งเนี่ยกิโลหนึ่งมันสามร้อยกว่าบาทนะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ร้อยกว่าบาทหรือว่าสองร้อยนิดๆเนี่ยเอาเอาจริงๆก็คือยังขายยาก แต่ตอนนี้ก็ยืนยันกันอีกทีนึงนะครับมันกินได้ซื้อหากันเถอะนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับทางผู้บริโภคนะคะว่ามันกินได้จริงๆ